เช้าวันนั้นฝูงสิงโตต่างอิ่มท้องกันทั่วหน้า สิงโตหนุ่มตัวหนึ่งยังคงยืนเฝ้าเหยื่อของมันอยู่ แต่ว่าตอนนี้ฝูงไฮยีน่ากลับเป็นพวกที่ได้เปรียบ พวกมันต่างก็กรูกันเข้ามาทางด้านหน้าและอีกจำนวนหนึ่งวิ่งล้อมเข้ามาทางด้านหลัง นกแร้งบินโฉบลงมาอย่างรวดเร็ว พวกมันไม่สนใจฝูงไฮยีน่าที่กำลังคุ้ยเขี่ยซากสัตว์มากนัก เพราะไฮยีน่าจะยอมให้มันแต่ว่าสิงโตไม่ยอม และเป็นเช่นนั้นจริงๆ ฝูงนกแร้งทำให้เหล่าสิงโตกลับมาอีกครั้งด้วยจำนวนที่มากพอกัน ร่างกายและอวัยวะของไฮยีน่าถูกออกแบบมาเพื่อให้มันวิ่งกัดและฉีกเนื้อได้อย่างรวดเร็ว มันเป็นเกมแห่งความตายที่ท้าทายยิ่งนัก แม้แต่ลูกไฮยีน่าที่อยู่ในถ้ำ ยังได้ชิ้นส่วนจากขา กระดูกและเขาสัตว์จากซากควายป่าเป็นส่วนแบ่ง